คนเมื่อกี้ที่อธิบายเรื่องไข่ผำกาฬสินธุ์เบอร์4
นี่ยืนอยู่นี่
จาก 37นะฮะนี่คุณอนิศโอสถานุเคราะห์ทำไมัไปเลือกที่ทำไมไปอยู่ที่กาฬสินธุ์นะน้อง
สวัสดีคร บ คุณพ่อครับจริงๆคุณพ่อเป็นผู้แทนราษฎรมาหลายสิบปีแล้ว
อ๋อ คุณมาชื่ออะไร
คุณพ่อวีรวัฒน์โอสถานุเคราะห์ครับ
กาฬสินธุ์เลยเหรอกาฬสินธุ์เลยใช่ไหมอ๋อ
อยู่กาฬสินธุ์ครับแล้วจริงๆทะเบียนบ้านผมอยู่นู้นมา20 ปีแล้ว
เนอะ
ครับผม
อ๋อก็เป็นคนกาฬสินธุ์ไปแล้วสิ
คือไม่ พอพี่ปองเห็นแบบพวกโอสถานุเคราะห์พี่ปองจะนึกถึงว่าแบบสีลมสาทรบางรักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆคุณลุงสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ก็ขอนแก่นนะสมัยก่อนคุณลุง
อ๋อสุรัตน์ อ่า
พี่อะไปดูคลิปน้องตั้งแต่ ฉันมีรถบ้าน
ครับ
ฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วฉันก็พารถบ้านฉันไปแบบตามพื้นที่ที่กาฬสินธุ์ในพื้นที่เลือกตั้งฉัน
ครับ ครับ
แล้วก็ไปดูว่าฉันลงพื้นที่นี้อย่างล่าสุดเมื่อกี้พี่เปิดคลิปไปคลิปไข่ผำ
ครับ
นี่เป็นแนวทาง
ใช่ครับเพราะว่า จริงๆแล้วการหาเสียงเนี่ยผมว่าเราต้องลงไปฟังปัญหาจริงๆของเขา
อืม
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 อ่าฮะแล้วก็ง่ายสุดเลยก็คือว่าถ้าพี่ไปแวบๆพี่จะไม่เจอ
อืม
แต่ปกติผมเป็นคนเรียกว่าชอบแคมปิ้งอยู่ละ
อื
เราพื้นที่อยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ลงพื้นที่อยู่แล้วนะฮะ
ม
อ๋อ
ดังนั้นเราก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเราไปเวนี้แหละพอเราเข้าไปเจอเขานะครับแล้วเราก็ไปถามเขาเลยว่าเขาต้องการอะไร
อืม อืม
อย่างอันตรงนี้อย่างที่ไข่ผำที่เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าจริงๆแล้วกาฬสินธุ์เนี่ยผม บอกไว้ก่อนว่าเป็นพื้นที่ที่มีไข่ผำเยอะมากและไข่ผำที่เป็น superfood นะฮะพี่รู้นะโปรตีนมันเยอะมาก
อืม อืม
อืม
นะครับแล้วก็มีไอ้พวกสารแร่ธาตุวิตามินเนี่ยโอ้โหแบบเต็มไปหมดเลย
อืม
แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาเอาไปขายเป็นเขาเรียกว่าเหมือนแหนอะพี่
อืม
ตักขึ้นมาแล้วก็เอาไปขายแบบเพียวๆ
ยังไม่ได้แปรรูป
มันยังไม่ได้แปรรูป
อืม
อืม
ดังนั้นไอ้ตัวเขาเรียกว่าราคาเนี่ยมันก็เลยได้ไม่เยอะคราวนี้เราก็เลยเข้าไปถามว่าทำไมไม่แปรรูปล่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าช่วยไปผลักดันเรื่องนี้หน่อยสิเพราะว่าเขาอ่ะเป็นเขาเรียกอยู่ในฟาร์มดิน
อืม
ดังนั้นพอจะไปแปรรูปปุ๊บเนี่ยมันไม่มีเขาเรียกมาตรฐานเช่นพวกมอกอย
อ๋อ เขาไม่มีโน้ตฮาวทำนองนั้นใช่ไหมฮะ
อืม
อะไรแบบนี้แต่ถ้ามีหน่วยงานรัฐเข้าไปช่วยเหลือเมื่อไหร่พอเขามีโลโก้เนี่ยเขาทำอะไรก็ได้ราคามันจะขึ้นอีก
อืมอืม
อืม
เราก็อ๋อ ประมาณนี้ใช่ไหมได้นะฮะแล้วก็ไปบอกพี่แต้ม
เราก็ไปบอกพี่แตม อืม
มันมีเรื่องนี้อยู่นะครับพี่แต้มโพสต์อย่างตอนนั้นที่ผมพูดเรื่องไอ้
อืม
อีคอมเมิร์ซไทยที่ต้องสู้จีน
อืมอืมอืม
อ่า
ที่เสียเอกราชทางเศรษฐกิจ
อืม อืม
พอโพสต์ไปอีกไม่เกินวันพี่แต้มมาเข้ามารับทราบค่ะเดี๋ยวจะนำไปศึกษาด่วนนะคะ
โอ้พี่แต้มนี่ไวใช่ไหมไว
ไว
<laughs> พี่แต้มนี่โคตรไวเลย
พี่แต้มเขาไวมากครับผมก็เข้าไปแบบ yes เกิดแล้วพี่อ่าฮะแกก็ยังมาตอบอีกทีนะท่านก็ยังมาตอบอีกทีว่าแบบทำรูปหัวใจอะไรแบบนี้
เออ เออ ทีนี้พี่ถามว่าพอเราไปกาฬสินธุ์เที่ยวเนี้ยกาฬสินธุ์มันแดงเนาะ
อ่า ครับ
แล้วน้องไหวมาก
คือถามว่าในพื้นที่เนี่ยนะฮะ
อืม
ถามว่าจะสีอะไรเนี่ยนะฮะพอผมเข้าไปดูเขาเรียกว่าข้อมูลประชากรเนี่ย
จ้ะ
ปรากฏว่า คนที่มีอายุเรียกว่าเกินสักว่า45จนถึง60เนี่ย
จ้ะ
นะครับก็ไม่ได้เป็น majority ขนาดนั้นละ
อ่า
อืม
แต่เท่าที่เราเจอก็คือประมาณสักพี่ว่า18ถึง45ละกัน
อืมอืม
อันนี้ก้าวขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่า majority ละ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าคนในกลุ่มนี้
อืม
นะครับ
เขาชอบสีส้มมะ
เขาผมว่าเขามีเหตุผลแล้วกันพี่
เออ
ไอ้เรื่องสีเรื่องหนึ่งนะฮะ
แล้วน้องจะพาเขากลับมาที่เหตุผลของน้องได้ไหม
อันเนี้ยแหละที่ผมกำลังทำอยู่แล้วก็กำลังจะบอกเขาไปว่า
อืม
ไอ้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยกำลังมาคุยกันเรื่องตอนนี้ปัญหาหนักที่สุดคือเศรษฐกิจแล้วกัน
อืม
ค่ะ
นะฮะดังนั้นเราเลยเน้นเข้าไปที่เรื่องนี้ส่วนในเรื่องของเรื่องไอ้ความเชื่ออะไรผมว่ามันเป็นเรื่องรอง
อืม อืมอืม
คนเราเนี่ยนะกำลังจะหาเสียงหาอะไรสุดท้ายมันก็เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเพื่อทำให้เขาเรียกว่าอยู่ดีกินดีถูกไหมฮะอะไรขึ้น
เออใช่ไม่ต้องไปด่ากันเนาะเออแล้วก็ไม่ต้องไปอวยหัวหน้าพรรคขนาดนั้นนะเออ
ไม่ต้องไปด่าอะไรกันขนาดนั้นไอ้นั่น ไอ้นั่นก็แบบเป็นสีสันเอามันแล้วกันอ่ะ
เออ
ฮะแต่
เอามันเอามั่วไปด้วยนะณัฐวุฒิ
นะแต่ไอ้จุดตรงนี้เนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่าพอเขาเห็นน่ะอย่างที่ผมเข้าไปคุยในแต่ละหมู่บ้านน่ะ
อืม อืม
เขางง
งงว่า
เขาบอก ไม่เคยเจอ
อืม
เออไม่เนี่ยเมื่อกี้พี่พูดเนี่ยต้องบอกว่าเออฉันก็ไม่เคยเจอสสที่แบบว่าไปถึงอธิบายเรื่องไข่ผำนะจ๊ะฉันจะเพิ่มมูลค่าไข่ผำยังไงเ
ปกติ
มีแต่ไปยกมือไหว้ใช่ไหมเออ
ป็นกูกูด่าแม่งเลยเออนึกออกไหมเป็นพี่อ่ะ
ด่าฝั่งตรงข้ามด่าฝั่งตรงข้าม
มึงไม่เท่าไหร่กูยิงแม่งตายให้หมดเลยกูจะได้ชนะไง
คืออย่างนี้พี่
เออ
แต่น้องนิสัยดีกว่าฉัน
คืออย่างนี้ คนเราเท่าที่ผมเจอแล้วกัน
จ้ะ
ถ้าเกิดเขาชอบอะไรอยู่แล้วเราไปยืนด่าอย่างเดียวเนี่ยเขาจะเกิดแบบว่าเขาก็จะเกิดเหมือนกำแพงอ่ะ
น้ำแข็งฟังนะน้ำแข็งเออ
bias ถูกไหมฮะ
อืม
อ่า
แต่ถ้าเราเข้าไปบอกว่าไม่เป็นไรชอบใครก็ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวเรื่องนี้มันต้องทำอย่างนี้
เออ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 
เออ
เขาก็ยืนฟังมันทำอย่างนี้ได้
เออ
พี่ชอบใครเรื่องของ
ได้ด้วยเว้ย
พี่เชื่อไหมผมไปเจอไอ้นี่มา
พี่อะนะ อืม
ฮะผมวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านหนึ่งนะครับมันมีมุ้งขาวๆขาวๆพี่ไปดูในเฟซบุ๊กผมก็ได้
จ้ะ เออ
ผมก็ถามว่าไอ้มุ้งนี่มันมุ้งอะไรอ่ะ
เออเออพี่เห็นอยู่คลิปหนึ่งเออ
เขาบอกว่ามะเขือ
เออเออ
มะเขือ
ผมบอกมะเขือ ไม่ปลูกข้าวกันแล้วเหรอเขาบอกนี่จีนมาจ้างปลูก
ใช่ฉันเห็นคลิปนี
อ๋อ
พอจีน้มาจ้างปลูกผมบอกจีนมาจ้างปลูกมะเขือมันเอาไปทำอะไรมันกินมะเขือกันเหรอเปล่ามันไม่เอาเนื้อมันเอาแต่
อืม เม็ด
เม็ด
เออ
คราวนี้ก็แบบมันเอาเม็ดมะเขือไปทำอะไรมันไปกินอะไร
ไปทำอะไรวะเออ
พี่มันเอาไปสกัด
เออไลโคปีน
ไอ้แคป ใช่ไหมฮะไอ้แคปซูลอะไรที่พวกเรากินเนี่ยมันจะมีแล้ว
เออ ใช่ คือสกัดออกมาแล้วแล้วก็กินเป็นเม็ดเลยไม่ต้องไปนั่งกินมะเขือไลโคปีน
แล้วมันบอกมันเข้มข้นมัน
อืม
ใช
บำรุงแล้วมันบ่อกบ้านเราเนี่ยดีมากบ้านเราเนี่ยมะเขือดีทุกอย่างบ้านเราเนี่ยปลูกได้ดีหมด
มะเขือดี มะเขือราชินีไงคนจีนซื้อหมดเราไม่ได้กินกันหรอกเออ
ใช่ไหมฮะ คราวนี้ผมก็แบบแล้วได้โลเท่าไหร่อ่ะเขาบอกเม็ดแห้งเนี่ยนะซื้อโลละ10,000
อืม
และ
โอเค
90 วันปลูกได้แล้วเสร็จ
อืม
โอเค
แล้วก็เลยเฮ้ย
เออ
อย่างนั้นแสดงว่ามันถ้ามันซื้อเรา10,000นะ พี่ว่ามันขายเท่าไหร่ หลายหมื่นแน่นอนพี่ปองเชื่อ
เออเท่าสามเท่าสี่เท่าเออเออเออ
สิบพี่สิบคูณเข้าไปเลย
เผลอๆ 10คูณ
สุปจี
สิบคูณ
ใช่ไหมพี่
รู้ยังสุปจีรู้เรื่องนี้ยัง
เข้าไปเลยเออ
<laughs> สุปจี
ไม่รู้พี่แต้มดูยังผมเพิ่งลงไป2 วัน
สุปจีต้องรู้เรื่องนี้เดี๋ยวสุปจีทำละ
อาจจะต้องส่งไป ถูกไหมฮะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราสนับสนุนเรื่องนี้เป็นชุมชนคราวนี้ขายเป็นเขาเรียกว่าขายเป็น
จ้ะ
extract
อันนี้ก็คือเป็นแนวทางการหาเสียงของอนิตว่า
อืม
ครับ
คือกูไม่ด่าใครอ่ะ เรารู้เลยว่าเอ้ยเราช่วยกัน
ไม่อะ
คือเอามือไปหยิบมือเขาแล้วลุกขึ้นมา
เดี๋ยว แล้วลุกขึ้นมาดีกว่า
เออ
อือหือ
เราช่วยกัน
โอ้แล้วสนุกพี่มีอะไรอีกเยอะเลย
กาฬสินธุ์เขต4นี่
เขต2ครับอันนี้
อ๋อน้องเขต2เหรอ
เขตสอง เดี๋ยวคุณกิ้งจะ
ครับ
อ๋อเขต 2เบอร์ 4
ลืมบอกหมายเลขอะไรนะเบอร์สี่นะ
เขต2 ครับแล้วก็เบอร์4 ครับ
เบอร์สี่นะ
เบอร์ 4
เขต 2เบอร์
เบอร์สี่
เบอร์ 4 เห็นอันนิดเนี่ยเบอร์4
4 ครับผม ครับ
สีเขียวกาเบอร์4สีชมพูกา
37 ครับผม
37 แล้วพอเข้าไปคูหาสีเหลืองเนี่ยไม่เห็นชอบ
น่า
เข้าใจป่ะ
<laughs>
ไม่แก้รัฐธรรมนูญค่อยมาว่ากันเป็นรายมาตรา พูดให้รู้เรื่องด้วยนะ
ครับผมอ่าฮะใช่พี่อ่าฮะคนมาถามผมเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ใช่ไหม <laughs> ว่าไง
ผมก็บอกว่าเดี๋ยวแก้เรื่องอะไร
อืม
มันอยู่ดีมาบอกแก้กับไม่แก้
อ่า
อืม
อย่าพึ่งไหม
ถูก
<laughs> ถูกไหมพี่
อยู่ไม่ได้ไปถามแก้ไม่แก้อะไรวะ
แก้ไม่แก้ แก้เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องใหญ่ระดับประเทศนะ
อย่าพึ่งนี่คืออย่าพึ่งอะไรอย่าพึ่งแก้หรืออย่าพึ่งคิด
เออ อย่าเพิ่งแก้
อย่าเพิ่งทำอะไร
เอออย่าพึ่งคิดได้เลยเออ
อย่าเพิ่งทำมาหา
มันไม่ใช่ priority
ทำมาหากินก่อนแล้ว
เอออ่า
ทำมาหากิน
ก็เดี๋ยว
อ่าอ่า
แล้วเดี๋ยวก็มาคุยกันว่าเอาเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นพอมันตกผลึกแล้วก็เดี๋ยวก็คุยกันต่อก็ได้
ก่อน อ่า ใช่ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตไม่ได้เป็นให้ตายตอนนี้นะไม่สามสาวนัตตี้
พอขาดบาดตายนี่กระเป๋าพี่
ใช่ขอ
เดือดร้อนมากที่ผมมาลงก็เรื่องนี้เนี่ยพี่
เอาเรื่องนี้ก่อน
คอขาดบาดตาย
คอขาดบาดตาย
เออ
อันนี้อายุเท่าไหร่อันนี้
เนี่ย 50 52 ครับ
เหรอ แล้วเคยทำอะไรมาก่อนนะ
จริงๆไอ ผมก็ทำพวกเรื่องเพจสอนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจด้วยนะครับแล้วก็เรื่อง
อืม
แต่ก่อนทำหนังสือเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับแล้วก็เคยเป็น
พี่อ่าน
ครับเคยเป็นCEO อยู่ในบริษัทเขาเรียกว่าใน listed แห่งหนึ่งแล้วกันในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
อืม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 
แล้วก็ออกมาตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับพวกออนไลน์
โอ
ออนไลน์นี่ก็ช้ำช้อกมากขายของเท่าไหร่พี่เหลือแค่นี้
ทำไมอ่ะ
มันเอาหมด
ตงจีนเอาไปหมดเลยพี่
อ๋อ
ตรงจริง
ตงจีนเนี่ยนะไอ้
ตงจีน
ไอ้บ้า
Shopee เนี่ยนะพี่ถ้าแม่ค้านั่งดูอยู่นะบอกได้เลยคุณโดนตงอะ20อ่ะ
TikTok ก็
เออ
20นะ 20
20 TikTok ก็ 20
แต่ไม่ใช่แค่นั้นค่ายิง ad พี่โดนอีกอย่างน้อยเตรียมไว้เลยอีก20หรือ
ใช่
เออ
15
นี่พี่ขายพี่เองไม่
เออเออเออ
อ่า
เพราะอะไรว่าพี่ตกใจมากพี่ไปดูผำอ่ะ
อืม
พี่อะขายผำ นี่อ่ะลินใจ
นี่ผามโอแห้ง
อ่าใช่
นี่
อ๋อนี่ไงนี่
ใช่ใช่ตาลินใจ
อ่าฮะ
เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูหน่อย
พี่เปิดให้ดู
อ่าฮะ
ไหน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 นะ
นี่อันนี้ผสมแล้วอยู่นี่พี่อยู่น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 ี่
ผสมแล้วใช่ไหม
นี่
อยู่นี่
พี่เนี่ยไปได้น้องคนรุ่นใหม่
ครับ
ผำอบแห้ง
ครับ
Dry Woodfia เป็น superfood พืชน้ำขนาดจิ๋วพลังโภชนามหาศาลใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาบดละเอียดพิเศษเลยอันนี้เป็นผำยี่ห้อรินใจบดซะละเอียดเลยเธอ
อ่า อันนี้โปรตีนสูงมากนะพี่อันนี้สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่กินนี่บำรุงเลยเนี่ย
ใช่ใช่นี่ นี่ นี่บดละเอียดมากเป็นแป้งเลย
อือฮึ ครับ
แล้วก็ชงน้ำได้
เป็นแบบนี้ได้เลยใช่ไหม
เนี่ย
ใช่
พี่
ฮะใช่อันนี้น้ำ
อ่าฮะ
ใช่ชงนี่ชง
เปล่านะน้ำขวดเนี่ย
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าได้เลยแล้วกิน
น้ำขวดเนี่ยน้ำขวดเนี่ย
อ่า
ได้เลย
อ่า
สีเขียวแต่ไม่มีกลิ่นเขียวโปรตีนไฟเบอร์สูงปรากฏว่าอะไรรู้ไหมพี่นะนี่ไงนี่ไงอันนี้50 กรัม50
ครับ ครับ
กรัม250
250
มูลค่าเพิ่มมากี่เท่าได้
อืม นี่กี่เท่าแล้วพี่
นั่นดิผมไม่รู้ต้นทุนมันเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเนี่ย
ตอนแรกอะโลไม่กี่โลนะพี่โลเลยนะอ่าหลักแบบหลัก
อ่าโลใหญ่ๆเลย
เห็นไหม
ร้อยสองร้อยอะไรประมาณนั้นนะ
อันนี้พูดถูก
เออเออเออ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
พี่น้องกาฬสินธุ์เนี่ยต้องเลือกเขาเลยนะ
อ่าฮะ
เออ
เขาพูดถูกเขาฉลาดเพราะว่าพี่เนี่ยขายมาเป็นเดือนแล้วแล้วขายดีชิบเป๋ง
พี่ต้องสนับสนุนเรื่องนี้พี่ปอง
ขาย ใช่
แล้วพี่ ผมพอผมไปปุ๊บมีคอมเมนต์มาอีกนะเอาไปทำเป็นเครื่องสำอางได้ไหมคะ
ได้
ได้ได้หมดแหละ
อ่าผมก็เลยว่าจะมาถามพี่ปองวันนี้มันทำได้ไหมพี่
ได้ได้ ตกลงใครลงสมัครวะ
<laughs> ช่วยกันพี่ช่วยกัน
ตกลงใครสัมภาษณ์ใครวะ
ผมแค่ไปเป็นตัวแทนยังไงก็เอาเสียงของทุกคนนั่นแหละ
กาฬสินธุ์นะจ๊ะกาฬสินธุ์นะจ๊ะคือเราไม่เน้นด่าใครอันนี้ไม่เน้นด่าใครแต่เน้น
นะฮะ นี่
อืมกระเป๋า
ถ้า
ปากท้องมันร้องหิว
ตรงนี้มันมาเนี่ยที่เหลือมันคุยกันได้หมดแหละเชื่อผม
ถูก และอย่าลืมนะอีสานนะถ้าจะเลือกอีสานนะ
ครับ
รบเป็นรบนะเขมรไม่ใช่เพื่อนบ้านของเราเขมรมันคืออริราชศัตรูถูกไหม
อืม
เมื่อเช้าเขมรไอ้รัฐมนตรีออกมา
นี่เพิ่งบอกไปแล้ว
มันบอกไงมันบอกว่าถ้าได้
มันบอกว่า
เออ
รัฐบาลส้มแดงเรารักกัน
อ่า
ถ้าเลือกส้มเลือกแดงเรารักกัน
ถ้าได้รัฐบาลอนุทินเราลบกันมึงลบกับกูได้เลย แล้วเวลาตายอย่าร้องไห้ตายเขาไม่ร้องไห้แล้วอุนเซนอย่าร้องไห้นะหมดไปพันล้านเหรียญแล้วเนี่ยยังไม่จบใช่ไหม
แต่ผมก็งงนะบ้านเราเนี่ยไม่เคยรบกับเขมรมาไม่รู้ 40-50 ปีตั้งแต่ผมเกิดมา อยู่ดีก็ซัดกันแบบมีเครื่องบินถล่มเลยตั้งแต่คลิปอะไรนะ
คลิปเยอุ้งอิงอ่ะ
อังเคิลใช่ไหมฮะ
อังเคิลอังเคิล
ก็เลยแบบว่าแล้วทำไมพอเราเข้ามาตอนนี้สงบแล้วนะก็ขึงกันไว้รักษาอธิปไตย ดังนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเขมรมันพูดแบบนี้เนี่ย แสดงว่าเราต้องเลือกคนที่เขาเรียกว่ามีจุดยืนรักษาอธิปไตยไว้ก่อน
ก็เลือกภูมิใจไทยอะแหละเออ
เดี๋ยวภูมิใจไทย
แต่พูดตรงๆอ่ะ
ชัดเจนไปไม่ต้องไปอะไรมากมายเออ
ให้พี่ร้องเพลงมาพี่ที่พี่ดีแต่งอ่ะภูมิใจไทยภูมิใจไทย
ใช่ใช่
<laughs> ที่พี่ดีแต่ง
คืออย่างแรกเนี่ยนโยบายการทูตเนี่ยเราต้องรักษาอธิปไตยต้องแข็งก่อน
ใช่
พื้นที่เราอะไม่ได้ จะไปหยวนว่าแบบรู้จักกันซี้กันอะไรไม่ได้ปั้ง
ใช่ ไม่ได้
ขึงไว้ก่อนแล้วจะคุยเดี๋ยวค่อยคุย
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเขาพูดแบบนี้ไปเลือกพรรคอื่นสิจะได้หยวนกันได้อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
ไม่หยวนกับเมือง การธรรมชาติไม่ใช่ของเมืองเข้าใจมาฮุนเซน
ไม่ใช่ละ อันนี้ต้องนะ
ไอเฉินจื้อจะตายวันตายพรุ่งยังไม่รู้เลย
อันนั้นนะโคตรซวยเลย
แต่พูดอย่างนี้แสดงว่ามันกลัวนายกพี่หนู
กลัว
ใช่ไหมเขาถึงกลัว
กลัวสิอืม
แล้วสมัยก่อนนั้นนะเขมรมันกลัวใครรู้ไหมเขมรกับภาคใต้ต้องจำได้ไหมมันจะต้องดูนายกคนต่อไปเป็นใคร
ดัง ครับ
เออ
พอเด็กเปรมมันกลัวชิบเป๋งเลยพอเด็กเปรมขึ้นมาเป็นชาติชายแม่งโคตรกลัวเลย
ใช่
เขาแข็ง เขาไม่ยอมนิ้วเดียวเขาก็ไม่ยอม
แล้วยิ่งลุงตู่ลุงตู่ไปใหญ่เลยทีนี้เออ
ทิศนายังไม่รู้จักอ่ะทิศนายังเด็กอยู่พอลุงตู่เนี่ยมันกลัวชิบเป๋งเลยเห็นไหมเวลาไปเวทีเอเปกอ่ะมันสวัสดีน
เงียบเลย
อ่าอ่าฮะ
าย จับมือกันนายก็ อีอะไรนะไม่ใช่พี่เตียบันนั่นน่ะ
ครับ
เจ้านายมาถล่มบ่อนผมทำไมบอกอ้าวก็บ่อนมึงอะเก็บไอ้นี่เอาไว้อาวุธยุทโธปกรณ์
เตียเซ
อ่า
ธรรมดา
ฮาเตีย
อ่า
ธรรมดา
เซฮา
อ่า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 
เตียเซฮา
แล้วคิดดูอย่างเงี้ย ส้มกับแดงจะเลือกมันได้ไหมอ่ะใช่ไหมเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปห้องแดงก่อนนะ
ครับผม
อันนี้เนี่ยมาพูดเรื่องผำเนี่ยพี่ขายผำมาเป็นเดือน
ต้องเชียร์อันนี้
แล้วว่าเดือน
ต้องเชียร์เลย
บอกพี่บอกอันนี้ต้องเชียร์ superfood แล้วก็
ใช่
มีประโยชน์มากโปรตีนสูงมากและขึ้นในประเทศไทยได้ดี
ใช่
อืม
มาก
ใช่กาฬสินธุ์
ประเทศอื่นเอากาฬสินธุ์ด้วยฮะประเทศอื่นถ้าเอาไปทำเนี่ยเหนื่อยถ้าเกิดว่าต้องใช้แบบ UV อะไรมาส่องมันแพงเกินพี่มันทำไม่ได้
อันนี้มันธรรมชาติพวกเธออย่าลืมนะใครอยู่เขต2นะเบอร์4นะถ้ากาไปเลยนะกากบาทนะ
อันนี้ธรรมชาติ กากบาทนะ
เพราะว่าอะไรวะ <laughs> พี่กกตฉันก็ออกหนังสือมา
เขาก็ไม่บอก
ก็ไม่บอกว่าให้เรากายังไง
เดี๋ยวก็มีเลขบวกบาตไทยอ่ะเดี๋ยวค่อยดูเถอะ
กกตบอกกูก่อตั้งแล้วกูก็ตายได้อะไรอย่างเงี้ย
พี่ปองเอาไปทำต่อนะครับคนบอกว่าขอเป็นเครื่องสำอางขอเป็นคุกกี้เป็นเพื่อลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
จ้ะ เออ เป็นเส้น
เป็นเส้นเขาบอกไปทำเหมือนพวกเส้นสปาเกตตี้เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรแต่เป็นโปรตีนไม่ใช่แป้ง
เป็นเส้น
เออเออเราต้องได้นัก้การเมืองใหม่ๆแบบ
โอ
คล้าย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 ๆเวย์โปรตีนไหม
นี้ ไม่ใช่ไปหาเสียงแล้วไปเถียงกับแม่บ้านเขา
คล้ายๆครับ
คล้ายๆเวย์โปรตีนใช่ไหมเออ
ไปเถียงกับแม่ค้าเขา
คล้ายๆคล้ายๆแต่มาจากธรรมชาติ
ไปหาเสียงไปยืนหาเสียงแล้วไปด่ากับเขาหาเรื่องกับเขาเนี่ยอันนั้นไม่ใช่นักการเมืองเนาะอันนั้นมันนักเลงนักการเมืองต้องอย่างนี้มีความรู้มีความสามารถอย่างนี้เรียนจบอะไรมา
เออเออเออ
จริงๆผมปริญญาโทครับแต่ว่าเป็นรัฐศาสตร์การปกครองนะครับแต่ว่า
นรศาสตร์
อืม
ส่วนตัวชอบในเรื่องนี้ละกัน
อืมอืม
ชอบในเรื่องครีเอทีฟแล้วก็การใน develop พัฒนาบินไปดูงานที่จีนอะไรบ่อย
อืมอืม
ชอบแบบเทคโนโลยีมันสนุกอะพี่
แล้วอยู่กาฬสินธุ์บ่อยไหม
ไปไปมามา
อืมก็รู้จักพื้นที่
รู้จักพื้นที่
ไม่ใช่พวกหมาหลงเออ
ผมไปตั้งแต่ปี35
โอ้โห
พวกหัวคะแนนเก่าๆก็ได้แบบเห็นเนี่ยตัวแค่เนี้ยบักน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ตัวกระเปียก อืม
เหมือนกะละวีกับปาราดอนเลย <laughs> พี่หลังบ้านนะฉันเห็นเธอตั้งแต่ตอนนี้พ่อเธอพาจูงเข้าตลาดบอกโอ้ คุณอาเรียกคุณอา
คุณอาคุณอาเลยเหรอ
คุณอา บอกยศ
ก็ เห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ปาราดอนนั่นเรียกฉันคุณอายทิ้งแต่ละ
<laughs>
เดี๋ยวเราไปติดตามได้แนวหน้าทอล์กคืนนี้กับอนิศ โอสถานุเคราะห์กับพี่ปูนะคะขอบคุณอนิศมากจ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับผม ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะเชิญ
ครับ